วันนี้ทำผัดเส้นแก้วค่ะ เป็นมื้อเบาๆค่ะ ผัดกินเล่น วัตถุดิบของเรามีกระเทียมค่ะ เส้นแก้วค่ะ เห็ดเข็มทอง คะน้า แครอท ผักชี เรามาผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเจียวกระเทียมให้หอม ต่อไปใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ รวนจนหมูสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปค่ะ สีสันจะได้สวยๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ ใส่พริกไทยป่น ใส่แครอทลงไป คะน้า ตามด้วยเห็ดเข็มทองค่ะ ผัดให้สุกไปเลย ผักสุกแล้วเราก็ใส่เส้นแก้วลงไปผัดเลยค่ะ ผัดต่อสักพักหนึ่งน้ำเริ่มแห้งก็ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเส้นแก้ว เอาไว้ทานเป็นของว่างทานเล่นนะคะ อร่อยมาก